ด้านหลังก็จะเป็น อ่า พระที่นั่ง เขาเรียกว่าอะไร ศาลากลางน้ำสวยๆ นี่ค่ะ ในสวนสาธารณะเขาก็จะปลูก ต้นไม้นะคะ จะตกแต่งต้นไม้สวยๆนะคะ ให้กับ ให้พวกเราได้ชมนะคะ ได้เดิน เวลาเดินออกกำลังกายก็จะได้เห็นภาพสวยๆค่ะนะคะ ก็จะเพลิดเพลิน ในการเดินออกกำลังกาย อู้ย แสงของพระอาทิตย์ <laughs> แสง อืม บรรยากาศสวยๆค่ะนะคะ แสงของพระอาทิตย์นะคะ มากระทบกับ ศาลากลางน้ำกับน้ำพุ นี่คือบรรยากาศสวยๆเลยค่ะ ก็จะมีเสียงนกร้อง บรรยากาศยามเช้าในสวนสาธารณะนะคะ นี่ค่ะ ผู้คนก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ได้เห็นทัศนียภาพสวยๆนะคะ ขอให้เป็นวันทำงานวันแรกของปีของทุกคนนะคะ มีแต่ความราบรื่นนะคะ มีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ กับบรรยากาศวันนี้นะคะ ดูสวยๆเลยค่ะ พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางเลยนะคะ อืมอืม สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศที่เอ่อเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสวยๆยามเช้านี้นะคะ อืม อืม สวยงามค่ะ มีน้ำพุนะคะ มีพระอาทิตย์ กับศาลากลางน้ำสวยๆนะคะ เป็นบรรยากาศ ที่สวยงาม ยามเช้านะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมย้อนหลังนะคะ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ คุณสุชาติบอกว่ามีมิติไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นเป็นภาพสวยๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ งดงาม มีน้ำพุ มีแสงของพระอาทิตย์ มีนกบิน <chuckles>